สวัสดีครับ ผมชื่อนายมหรรณพ ไชยชาตินะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีการศึกษา ในรายวิชาการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน สอง นะครับ ผมได้สังเกตที่โรงเรียนเทศบาล สอง หนองบัวนะครับ โดยสังเกตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะครับ คุณครูพี่เลี้ยงชื่อคุณครูเกรียงศักดิ์ยุรชัยนะครับ
สำหรับแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นั่นก็คือ แผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงาน ขั้นนำ ทบทวนเนื้อหาที่เรียนในคาบก่อน โดยในคาบเรียนก่อนนั้นผมจะสอนในเรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะครับ ในการเขียนข้อความนั้นก็คือจะเป็นการออกแบบโปรแกรมตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงขั้นสุดท้ายโดยใช้ข้อความโดยให้นักเรียนทำโปรแกรมที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น โปรแกรมมาโรงเรียนว่าจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ สำหรับขั้นสอนนะครับ จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องสัญลักษณ์ของผังงานนะครับจำนวน สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะครับ โดยทำในเว็บไซต์ Kahoot นะครับ เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นสอนต่อไปนะครับ คุณครูอธิบายสัญลักษณ์ของผังงานแต่ละผังงานด้วยการใช้สื่อประกอบการสอนบัตรคำเรื่องสัญลักษณ์ของผังงานนะครับ เมื่ออธิบายเสร็จแล้วนะครับ ยกตัวอย่างการสร้างโปรแกรมด้วยผังงานประมาณหนึ่งโปรแกรมนะครับ เมื่ออธิบายเสร็จแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดภายในห้องเรียนนะครับ เรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงานนะครับ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วจะเป็นขั้นสรุป โดยให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน ใช้แบบทดสอบเดียวกันกับแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แต่ว่าแบบทดสอบหลังเรียนนั้นจะมีรางวัลให้สำหรับคนที่คะแนนสูงสุดนะครับ เป็น ห้า ลำดับแรกนะครับ
หลังจากที่ผมสังเกตมา หนึ่ง เดือนนะครับได้แล้วก็ได้ทดลองสอนประมาณ สอง ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ปกติแล้วผมเป็นคนที่ มีปัญหา กับเด็กนะครับ แบบฝังใจนะครับว่าเด็กทุกคนจะต้องมีพฤติกรรมที่ดื้อนะครับ แล้วก็ไม่น่ารักนะครับ แต่ว่าเมื่อผมได้ไปสอนแล้วนะครับทำให้รู้ว่าเด็กบางคนนั้นพฤติกรรมที่เขาไม่ดีนะครับ มันอันเนื่องมาจากนะครับ ปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ครอบครัวนะครับเราก็ต้องนะครับให้ความอบอุ่นกับเด็กนะครับ เข้าใจในสิ่งที่เด็กเป็นนะครับ แล้วเด็กก็จะเข้าใจเรานะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนกับเรานะครับ ส่วนการใช้สื่อนะครับ ก็ต้องเลือกสื่อที่เหมาะกับเด็กนะครับ เด็กจึงจะสามารถที่จะเข้าใจในเนื้อหา แล้วก็มีความสนุกกับการเรียนด้วยนะครับสำหรับผมนะครับ ก็มีความสุขอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาสังเกตการสอนที่โรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ